ผู้ช่วยเลขาธิการปปช.แล้วพูดผิดไปว่าปปช.ได้ขอ เลขทะเบียนผู้ป่วยไปคุณหมอก็เลยเขียนมาบอกว่าทางภาษาแพทย์เขาเรียกว่า เวชระเบียน บันทึกการรักษาผู้ป่วย แสดงว่าคุณหมอก็ฟังการปราศัยและติดตามการเคลื่อนไหวของพวกเราอยู่เช่นกัน ต้องขอบพระคุณคุณหมอเขาเรียกเวชระเบียนบันทึกการรักษาผู้ป่วย เจอกันครั้งที่สองของวันนี้ ที่จริงก็เจอกันตั้งแต่กลางวันแล้วแหละ นะครับในสถานการณ์พิเศษก็จะเจอกันบ่อยขึ้นหน่อย ผมอยากชวนพี่น้องเท้าความไปตั้งแต่ เราต่อสู้ร่วมกันมา เพื่อจะโยงให้เห็นว่าทำไมเราถึงต้องยืนอยู่ในวันนี้ ทำไมถึงต้องยืนแม้มี สิ่งที่มาขัดขวางเรา ก่อนหน้านี้ปี 2549 เนี่ย หลายท่านก็ร่วมชุมนุมกันมา ทักษิณชินวัตร ได้ทำการคอร์รัปชันประเทศโกงประเทศ คอร์รัปชันเชิงนโยบายใช้ตำแหน่งหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเอื้อประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง เกิดการชุมนุมของพี่น้องพันธมิตร ออกมากินนอนบนท้องถนน มีการสลายการชุมนุมหลายครั้งโดนแก๊สน้ำตาหลายครั้ง บาดเจ็บล้มตายน้องโบเสียชีวิต พี่น้องเราหลายคนแขนขาดขาขาด เสียเลือดเสียเนื้อ เจรจากับตำรวจปะทะกับตำรวจมาหลายรอบ ถูกปิดล้อม ถูกยิงถูกลอบยิง M79 ลงหลายลูก เราก็ไม่เคยถอยใช่ไหม นี่เราโดนมาตั้งแต่ตอนนั้น พอผ่านมาจากพันธมิตรจากทักษิณชินวัตร มาสู่ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ทักษิณหนีไปต่างประเทศมีข้อหาติดตัวไปเขาไปอ้างบอกว่า ไปพักผ่อนที่ต่างประเทศ17 ปีมึงหนีคดีไปต่างหากแล้วทักษิณชินวัตร ทักษิณชินวัตรหนีคดีไปต่างประเทศยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาเป็นนายกรัฐมนตรีหุ่นเชิด บริหารงานโครงการเจ๊งด้วยจำนำข้าว แถมยังจะออกพรบสุดซอย เอาพี่ชายซึ่งหนีคดีไปต่างประเทศ เดินทางกลับเข้ามาโดยไม่ติดคดี พวกเราก็บอกว่าไม่ได้ คนทำผิดมันต้องรับผิด ทำผิดคอร์รัปชันประเทศต้องเข้าคุกอย่างเดียว ก็เกิดพวกเราออกมาต่อสู้อีกรอบใช่ไหม พวกเราก็มากินนอนบนท้องถนน เสี่ยงลูกปืน เสี่ยงคดี แกนนำก็โดนคดีกันไปหมด ก็เดินหน้ากันขึ้นลงขึ้นศาล พอสู้ผ่านไปผ่านมา ทักษิณชินวัตรเดินทางเข้ามาประเทศ บอกว่ามายอมรับผิด มาสำนึกผิด ปี 2566 22 สิงหาคม ทักษิณเดินทางเข้ามา บอกว่าผมมาสำนึกผิดมารับผิด แต่ทักษิณไม่เคยติดคุกแม้แต่วันเดียว ทักษิณไม่ติดคุก หลอกกระบวนการยุติธรรม หลอกศาล หลอกคนทั้งประเทศทำลายกระบวนการยุติธรรม พวกเราก็ไม่ยอม 22 สิงหา 2566 ในขณะที่ทุกคนบอกว่าจะเอายังไงดี แต่พวกเราพวกผมบอกว่าด้วยเจตนาที่ยิ่งใหญ่ ตั้งแต่ปี 2549 ที่สู้เรื่องนี้มา มันไม่กล่าวถึงการสู้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเลย สิ่งที่สู้มาเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติทั้งนั้นน่ะ 49 สู้กับทักษิณก็ผลประโยชน์ของประเทศชาติ 45 46 ขออภัย 55 56 57 ก็สู้เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติ มาปี 2566 ผลต่อเนื่องของการชุมนุม อยู่ดีๆไอ้คนที่โกงประเทศกลับมา ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว สิ่งนี้มันสำคัญกว่าเรื่องอื่นใช่ไหม เจตนารมณ์ที่เราสู้กันมาตั้งแต่ปี 2549 คือเจตนารมณ์ของการต่อสู้เพื่อให้ประเทศชาติ ให้นักการเมืองไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน เมื่อเจตนารมณ์มันยิ่งใหญ่แบบนี้ 22 สิงหาพวกเราก็เลยต้องเดินออกมาอีกรอบหนึ่ง ในท่ามกลางที่ทุกคนยังตั้งหลักไม่ได้ แต่เราคิดว่าเจตนามันผลักดันหลังเราออกมาให้ลงถนนพอเจตนามันผลักดันของพวกเราออกมาให้ลงถนน พี่น้องก็เข้ามาร่วมสปปส.มาร่วมกองทัพธรรมมาร่วมบนเจตนาของประเทศชาติร่วมกัน ไม่ได้เจตนาทำเพื่อส่วนตัวอะไรเลย เจตนาที่เราออกมาเคลื่อนไหวมันใหญ่กว่าผลประโยชน์ส่วนตัวเพราะผลประโยชน์ส่วนตัวไม่มี มันเป็นเจตนาของประเทศชาติ เมื่อเป็นเจตนาของประเทศชาติ สิ่งที่ออกมาเคลื่อนไหวมันจึงมีความชอบธรรม แน่นอนว่าเมื่อศาลสั่งบอกว่า เราชุมนุมอยู่ที่นี่อาจจะสร้างความเดือดร้อนโดยผู้ร้องร้องเท็จไป ผู้กำกับร้องบอกว่า1 2 3 4 5ที่หลายท่านพูดมาแล้ว ว่าร้องเท็จไปแบบไหนยังไงศาลก็บอกว่า ให้ เลิกการชุมนุม เราก็ใช้สิทธิ์ในการขออุทธรณ์ แต่คำสั่งศาลไม่ได้สั่งให้เราล้มเลิกเจตนาที่ทำเพื่อประเทศชาตินะ ก็เหมือนที่พี่น้องร้องเพลงไงใจสู้หรือเปล่า เราถึงบอกว่าวันนี้ใจเราสู้เพราะเจตนาเราไม่มีคำว่าถอยใช่ไหม เจตนาของพี่น้องก็ไม่ถอย เจตนารมณ์ของพวกเราก็ไม่มีถอย ดังนั้นเจตนารมณ์มันถีบเราให้เดินต่อ ให้เคลื่อนไหวต่อ เพราะเจตนารมณ์มันยิ่งใหญ่กว่าสิ่งอื่นใดใจมันสู้กว่าสิ่งอื่นใด แค่นี้จะกลัวทำไมเล่า ปี 2549 แก๊สน้ำตาลงระเบิดลงแขนขาดขาขาดกูยังไม่ถอยเลย ไปถอยที่ไหน ทำเนียบก็เข้ามาแล้ว สนามบินก็อยู่มาแล้ว อยู่ในทุกพื้นที่ของการชุมนุมมาแล้วแค่นี้จิ๊บจิ๊บใช่ไหมครับพี่น้องครับ ดังนั้น ยึดเจตนารมณ์เราเป็นหลัก ศาลไม่ได้ทำลายเจตนารมณ์เรา ศาลแค่บอกว่าให้ยุติการชุมนุมบนสะพานชมัยมรุเชษฐ์ เรามีแนวทางเคลื่อนไหวตามเจตนารมณ์หลายแนวทาง ไม่ได้มีพื้นที่เดียวในการที่จะสร้างต่อสานต่อเจตนารมณ์ของพวกเรา เพราะเจตนารมณ์เป็นที่ตั้งเนี่ยอยู่พื้นที่ไหนก็เป็นการต่อสู้เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วยิ่งวันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเดิมที่เราต้องสานต่อ ไอ้เรื่องที่จะขายชาติขายประเทศเช่าที่ 99 ปีมันยังผุดขึ้นมาอีก บ่อนคาสิโนก็ผุดขึ้นมาอีก นิรโทษให้กับพวกตนเองก็ยังผุดขึ้นมาอีกทับรอยยิ่งลักษณ์ชินวัตรอีก แล้วทำไมเราจะไม่เดินต่อล่ะใช่ไม่ใช่ แค่นี้ผมถึงบอกว่าพี่น้องว่ามันเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บสำหรับพวกเรา ผ่านสมรภูมิสู้รบกันมานาน กลางวันเนี่ยผมก็เลยนั่งหัวเราะนั่งยิ้มตำรวจมา ตำรวจแกก็ใหม่ ไม่เคยผ่านการชุมนุมนึกว่ามาแล้วเราจะกลัว นึกว่ามาแล้วจะข่มพวกเราได้ อยากจะบอกกลับไปก่อนหน้านี้กูเจอมาเยอะกว่าเดิม79ตกข้างๆกูยังไม่หนีเลย ดังนั้นเนี่ยมันจะทำลายเจตนารมณ์เราไม่ได้เด็ดขาด ก็เจตนารมณ์มันผลักให้เราต้องออกมาแบบนี้เพราะสิ่งที่เราเรียกร้องมีคำไหนบ้างอะที่บอกว่าเรียกร้องเพื่อคนนั้นคนนี้ ให้ถอนฟ้องคนนั้นคนนี้ไอ้ที่พูดอยู่เนี่ยเลิกชุมนุมไปอาจจะโดนคดีตามหลังก็ได้ซึ่งไม่กลัว ไอ้ที่ประกอบมีคดีติดตัวอยู่พร้อมที่จะมีคดีเพิ่ม นี่ไม่ได้ท้านะ มีก็มีมีก็สู้ตามกระบวนการไม่หนี ไม่เดินหนีเคารพกระบวนการยุติธรรมและเคารพคำสั่งศาลเสมอเพียงแต่ขอใช้สิทธิ์ในการโต้แย้งข้อเท็จจริงกับศาลนิดหน่อย ก็อย่างที่บอกพี่น้องไป จะอยู่ที่ไหนก็เป็นพื้นที่เพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของพวกเรา จะอยู่ที่ไหนพื้นที่ตรงไหนก็เป็นพื้นที่ในการเคลื่อนไหวเพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของพวกเรา เมื่อวานก็บอก วันนี้ก็พูดกันหารือกันศาลสั่งให้เลิกชุมนุม เก็บของวันนี้เสร็จพรุ่งนี้ตั้งใหม่ ก็ย่อมได้เพราะศาลสั่งให้เลิกไม่ได้บอกว่าให้ชุมนุมต่อหรือไม่ เลิกแล้ววันนี้พรุ่งนี้ตั้งใหม่ก็ได้ ทนายนกเขาก็บอกว่าแบบนี้มันจะกวนตีนศาลไปหน่อย เลิกวันนี้พรุ่งนี้ตั้งใหม่ แต่เจตนาของพวกเราเนี่ยอย่างที่เรียนบอกพี่น้องไป เคลื่อนไหวขับเคลื่อนยึดเจตนาของสาธารณะเป็นที่ตั้งของประเทศชาติเป็นที่ตั้งแน่นอนละมันจะมีขวากหนามมีแบบนี้มา ซึ่งหลายท่านเคยผ่านมาไม่ใช่ไม่เคยผ่านไอ้แบบนี้ถือว่าจิ๊บจอยแล้วใช่ไหม ไอ้ที่เราผ่านกันมาเนี่ย สู้กันมาตั้งแต่ปี 2549 ผ่านมาหลายรูปแบบขึ้นโรงขึ้นศาลคุกก็ติด ถูกถอนประกันก็โดนถูกยึดทรัพย์ก็โดนกันไปแล้ว มันไม่มีพื้นที่แห่งการถอยไม่มีพื้นที่ของการอ่อนแออีกต่อไปใช่ไหมครับพี่น้องครับ ไม่เหมือนไอ้พวกนั้น ไอ้พวกขี้ขลาดที่เดินทางกลับมาก่อนเดินทางกลับมานี่เตะกระสอบทราย ว่ายน้ำโชว์ยกดัมเบลโชว์กลับมาเมืองไทยมึงป่วยติดเตียงทันที ใจมันต่างกันใจมันต่างกัน ถ้าพูดภาษาหนังจีนเขาบอกว่าระหว่างลายเสือกับลายหมามันมีความแตกต่างกัน มันเหมือนเวลามองเงามันอาจจะคล้ายกันเพราะมันเห็นแต่เงา แต่พอดูลายเสือกับหมามันมีความแตกต่างกัน มันอยู่ที่เลือกจะเป็นเสือหรือเลือกจะเป็นหมา ป่วยติดเตียงบ้าอะไร พอออกจากโรงพยาบาลตำรวจพเนจรทันที สิ่งที่เราทำวันนี้กำลังพยุงไว้ซึ่งประเทศชาติ เพราะสิ่งที่เราทำมันคือการที่ให้กระบวนการยุติธรรมคงไว้ซึ่งความยุติธรรมมันเป็นการ พดุงไว้ของเสาหลักของประเทศ มันใหญ่กว่าสิ่งที่จะมาอ้างว่า ห้องน้ำส่งกลิ่นเหม็น มันใหญ่กว่าที่จะมาอ้างว่าปลูกต้นไม้ข้างถนน เพราะเสาหลักของประเทศเรื่องกระบวนการยุติธรรมต้องพดุงไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรมมันใหญ่กว่านี้เยอะ มันใหญ่กว่าที่จะมาบอกว่าเหม็นบุหรี่ แล้วมึงไม่เหม็นแน่ไอ้คนโกงประเทศนี่ไงวะ ระหว่างคนโกงประเทศกับเหม็นบุหรี่ที่สูบอยู่ตรงนี้ อันไหนมันทำลายประเทศชาติมากกว่ากันนะ คือต้องชั่งน้ำหนัก คุณอย่าไปเอากระพี้มาเป็นแก่นนะ พอเอากระพี้มาเป็นแก่นก็จะมาทำลายเจตนาของพวกเราไม่ได้ เรื่องเล็กๆน้อยๆเราให้ความร่วมมือหมด ไม่ใช่ไม่ให้ความร่วมมือ ถ้าพูดคุยกันภาษาคนรู้เรื่องเนี่ยก็พูดคุยกัน เว้นเสียแต่ว่าคุณพูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง มาแต่ละทีปากเหมือนอมส้นตีนมาทุกทีเลยอะ ลองเอาส้นตีนออกจากปากดูก่อนไหมเพื่อจะคุยกันรู้เรื่อง คือบางทีอารมณ์ก็ขึ้นเหมือนกันนะพี่น้องครับ คือเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่จับผิดเหลือเกิน จับผิดเล็กๆน้อยๆนี่ชอบเหลือเกิน บางทีมันก็ต้องด่ากันบ้างเพื่อเตือนสติ มันดูที่เจตนารมณ์ของพี่น้องหน่อยสิ ไอ้ที่เขามาเนี่ย เสียสละกันมาทั้งนั้นข้าวก็ต้องทำมา เดินทางก็ต้องเสียสละเงินทองเดินทางกันมาเอง นอนก็ต้องนอนตากแดดตากยุง เสียสละมานอนเนี่ยเจตนาเขายิ่งใหญ่กว่าการกระทำผิดเล็กๆน้อยๆมากเลย เสียสละก็เสียสละมันไม่ได้มีผลประโยชน์แล้วตัวเองมีความสุขจากการเสียสละแบบนี้เท่าไหร่หรอก แต่ความสุขมันเกิดจากความภาคภูมิใจที่ได้ทำเพื่อประเทศชาติไง ใครจะมาเสียสละได้ขนาดนี้ใช่ไม่ใช่ ห้องหลังเวทีนี่เป็นห้องแอร์เอาไว้สำหรับตู้คอนเทนเนอร์สำหรับเครื่องบันทึกเสียงสำหรับเครื่องเสียงไม่มีใครกล้านอนเดี๋ยวจะหาว่าเอาเปรียบ ต้องปล่อยห้องแอร์ไว้ว่างๆเปล่าๆกลัวว่าเพื่อนจะหาว่าหนีไปห้องแอร์ เห็นไหมล่ะสำนึกต่อส่วนรวมทุกคนมีกันหมดเลย ดังนั้นในพื้นที่ของการเสียสละวันนี้เนี่ย เราก็บอกว่าเราจะใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย เพราะสิ่งที่เราเรียกร้องคือกระบวนการยุติธรรม คุณอ้างว่ารบกวนตรงไหน เราก็ไม่ใช่คนแข็งกร้าว เราก็พร้อมที่จะปฏิบัติ ถ้าบอกว่าให้ลดตรงโน้นเพิ่มตรงนี้ให้อำนวยความสะดวกตรงโน้นตรงนี้ เรามีความยินดีพร้อมทุกอย่างที่จะปรับลดเงื่อนไขทุกอย่างเพื่อเราได้เคลื่อนไหวเพื่อประเทศชาติต่อ ไม่ได้แข็งกร้าวเลย ไม่ได้ยืนกระต่ายขาเดียวไม่ใช่พูดกันไม่รู้เรื่อง ดังนั้นสิ่งที่ ทีมทนายของเราต้องทำเร่งด่วนนั่งหารือกันทั้งวันพรุ่งนี้ต้องอีกวันหนึ่งนะครับในสิ่งที่เรายืนยันไป สิ่งที่ยืนยันหนักแน่นกว่าสิ่งอื่นใดกว่าข้อเท็จจริงทางข้อกฎหมายคือเจตนารมณ์ของเรา เจตนารมณ์เป็นประธาน เจตนารมณ์เป็นองค์หลักเป็นองค์ประธานในการทำงานครั้งนี้ทุกคนมาเพื่อเสียสละทั้งนั้นไม่มีใครมาเอาอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นเราจะยืนยันเจตนารมณ์ของเราและทุกพื้นที่ ในประเทศไทย ทุกพื้นที่ในประเทศไทยจะเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวของพวกเราเสมอ แต่สิ่งที่เราต้องมาเคลื่อนไหวที่ทำเนียบ เพราะว่าไอ้รัฐบาลนอมินีเศรษฐาทวีสินคุณกลับไปสมยอมนักโทษที่ต้องคดีต้องติดคุก คุณต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ นี่ไงคือข้อเรียกร้องของเราผู้กำกับนางเลิ้งทำไมไม่รู้เรื่อง ต้องมาที่นี่เพราะเป็นศูนย์กลางของอำนาจในการบริหารประเทศ คุณบริหารประเทศอย่างไรไม่เคยอยู่ทำเนียบ เพราะคุณไม่อยู่ทำเนียบน่ะหูคุณจึงไม่ได้ยินพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่ไง ผู้กำกับนางเลิ้งบอกว่าต้องรายงานรัฐมนตรี เรามาดูพรบชุมนุม อ๋อคนที่รักษาการพรบชุมนุมตามรัฐมนตรีที่รักษาการตามพรบชุมนุมคือนายกรัฐมนตรี ดังนั้นนายกคือผู้รับผิดชอบโดยตรงต่อการชุมนุม ผู้กำกับนางเลิ้งเลยบอกว่าผมต้องรายงานต่อไม่ต้องรายงานแค่ให้นายกมาอยู่ทำเนียบก็จะได้ยินเสียงพี่น้องที่อยู่ที่นี่ คุณหนีพี่น้องออกจากทำเนียบ พี่น้องไม่ใช่แค่เราหลายกลุ่มที่เดินทางมา พร้อมที่จะชุมนุมหลายกลุ่มที่เดินทางมาอยู่ฝั่งโน้นฝั่งนี้มาเป็นรายวันแทบทุกวันแต่ไม่เคยเจอนายกเพราะคุณทำตัวเป็นสัมภเวสีหนีออกจากทำเนียบไง คุณไปรับฟังปัญหาทุกที่แต่ปัญหาที่อยู่ข้างทำเนียบคุณไม่เคยรับฟังเลยเศรษฐาทวีสิน มันจึงต้องมาอยู่ที่นี่เราจึงต้องเคลื่อนไหวอยู่ที่นี่ แล้วก็บอกไว้ก่อนทำเนียบไม่ได้มีประตูเดียวไม่ได้มีสะพานเดียว มนต์รักประตูสี่ก็เคยมีมาแล้วนะ มนต์รักมัฆวานก็เคยมีมาแล้วนะ มันมีหลายพื้นที่ ออกจากที่นี่เราก็ไปที่อื่นได้ใช่ไม่ใช่ เพราะเจตนารมณ์เป็นใหญ่กว่าสิ่งที่เราอยู่ ไม่มีใครทำลายเจตนารมณ์ของเราได้ถึงแม้จะมีคนกระแนะกระแหนขัดขวางอยู่ก็แล้วแต่ แต่ถ้าย้อนไปตั้งแต่ปี 2549 จนถึงวันนี้ก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราสู้ตามเจตนารมณ์เดิมทั้งนั้นเลย เดินต่อในสิ่งที่เราพูดทำต่อในสิ่งที่เราพูดมันผิดตรงไหน ดังนั้น ยืนยันกับพี่น้องยังไงเราก็เคลื่อนไหวต่อ 100% ครับพี่น้องครับ มันไม่ใช่แค่ทักษิณไงวันนี้ ไม่ใช่แค่ทักษิณต้องติดคุกมันมีเรื่องอื่นที่รัฐบาลออกนโยบายมาแล้วจะทำลายประเทศ เงินดิจิตอลด้วย99 ปีให้ต่างชาติเช่าที่ด้วยบ่อนคาสิโนด้วยเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนกรณีไทยกัมพูชาด้วย เรื่องที่จะแก้กฎหมายนิรโทษกรรมให้คนทำผิดที่สมควรติดคุกด้วย ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่เราเฝ้าติดตามอยู่แล้วเรื่องนี้มันเฝ้าติดตามอยู่ตลอดเวลามันยังไม่ถึงกับบอกว่าต้องยุติชุมนุมเราจึงต้องติดตามอยู่อย่างตลอดเวลาต้องชุมนุมอยู่ณปัจจุบัน มันเป็นเหตุที่ต้องอยู่ และอยู่ครั้งนี้ไม่ได้อยู่เพื่อใคร อยู่เพื่อค้ำยันกระบวนการยุติธรรมค้ำยันประเทศชาติให้เดินต่อหน้าได้ นี่คือสิ่งที่ ต้องประกาศร่วมกัน10 คนเราก็จะสู้10 คนพี่น้องครับ7 คนเราก็จะสู้7 คน10 คนก็จะสู้10 คน20 คนก็จะสู้20 คนสู้จนกว่าจะได้รับชัยชนะของประชาชนขอบพระคุณพี่น้องครับ